แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอรีวิวสำหรับ 2025 BYD Dolphin 4x4 ความยาวประมาณ 900 คำในรูปแบบบทพูดภาษาไทยครอบคลุมทุกหัวข้อในย่อหน้าเดียว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BYD กับ BYD Dolphin ปี 2025 รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือที่เรียกกันว่า 4x4 ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่มองหารถ EV ที่ทั้งประหยัดพลังแรงและพร้อมลุยทุกสภาพถนนเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ BYD Dolphin 4x4 ปี 2025 มากับรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยและปรับให้มีมิติที่สปอร์ตยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมไฟท้ายลากยาวเต็มฝาท้ายให้ความรู้สึกพรีเมียม พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีระยะยกตัวถังสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อรองรับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ สีตัวถังมีให้เลือกแบบทูโทนและแบบสีพิเศษที่สะท้อนถึงความเป็นรถยนต์พลังงานสะอาด ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นก็ไม่น้อยหน้า มาพร้อมการตกแต่งแบบมินิมอลแต่ไฮเทค เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ที่รองรับสรีระได้ดีขึ้น พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรง D-cut และหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ 12.8 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแอร์แบบอัตโนมัติพร้อมกรอง PM 2.5 และมีหลังคากระจกพาโนรามิกเพิ่มความโปร่งสบาย ภายในยังตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีช่องชาร์จ USB-C ทั้งตอนหน้าและตอนหลังส่วนสมรรถนะนั้น BYD Dolphin 4x4 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุดกว่า 310 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาประมาณ 7 วินาทีมาพร้อมแบตเตอรี่ LFP Blade Battery ความจุประมาณ 60 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่วิ่งได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และยังรองรับระบบชาร์จเร็ว DC Fast Charge ที่สามารถชาร์จจาก 30% ไปถึง 80% ได้ภายในเวลาเพียง 30 นาที และแน่นอนว่าด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ EAWD ทำให้สามารถขับบนเส้นทางลุยๆ หรือถนนลื่นๆ ได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นทางดินทางฝนหรือขึ้นเขาระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้แน่นหนึบและเกาะถนนมากขึ้นโดยยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่สำหรับเรื่องความปลอดภัย BYD Dolphin 4x4 ปี 2025 จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ADAS เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย LKA ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ACC ระบบเตือนจุดอับสายตา BSD ระบบกล้องรอบคัน 360 องศารวมไปถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน 6 ตำแหน่ง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบตรวจจับคนเดินถนนขณะถอยหลัง เรียกได้ว่าครบทั้งด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย สำหรับจุดเด่นที่ทำให้ BYD Dolphin 4x4 ปี 2025 แตกต่างจากคู่แข่งคือการเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดคอมแพคที่มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งหาได้ยากในตลาดรถกลุ่มนี้อีกทั้งยังมีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ให้มา เทคโนโลยีภายในล้ำสมัยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่เชื่อถือได้ และแบตเตอรี่ที่ปลอดภัยที่สุดในตลาดตอนนี้อย่าง Blade Battery ก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้งาน ส่วนราคาคาดการณ์ของ BYD Dolphin 4x4 ในประเทศไทยนั้นคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 999,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือกและโปรโมชั่นช่วงเปิดตัว และแน่นอนว่าอาจได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยด้าน EV เพิ่มเติมอีกด้วยสรุปแล้ว BYD Dolphin 4x4 ปี 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ไม่เพียงแค่ขับขี่ในเมืองได้สะดวก แต่ยังสามารถลุยในสภาพถนนที่หลากหลายได้ดีอีกด้วย ทั้งดีไซน์ที่สวยงามเทคโนโลยีภายในที่ครบครันสมรรถนะที่ตอบโจทย์และราคาที่จับต้องได้ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราขอแนะนำให้เพื่อนๆลองพิจารณาไว้ในลิสต์หากใครที่ชอบรถไฟฟ้าสไตล์สปอร์ตนิดๆขับสนุกขับลุยได้ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม BYD Dolphin 4x4 จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thailand Precision Drive ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันตัดสั้นสำหรับ YouTube Short หรือบทความโพสต์สำหรับโซเชียลมีเดียด้วย แจ้งได้เลยครับ